สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็อยู่กับช่อง Fay Smily นั่นเองค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะเฟย์จะมารีวิวของที่แถมมากับโทรศัพท์ oppo a ห้าสาม นั่นเองนะคะ ก็คือหลายคนนะคะอาจจะยังไม่แน่ใจว่าจะซื้อเจ้าตัว oppo a ห้าสาม ดีไหมนะคะ ที่เฟย์แบบแนะนำแบบมากๆนะคะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่ามันจะซื้อแล้วมันคุ้มหรือเปล่านะคะ เฟย์บอกเลยว่าคุ้มมากๆ เพราะว่าเขาแถมอะไรมาให้เยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ของแถมพวกเนี้ยรับรองเลยนะคะว่าฟรี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ก่อนที่จะไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้เฟย์ด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลย เย้ กดก่อนกดก่อน กดหรือยังกดหรือยังอ่ะไปดูกันเลยนะคะ ซึ่งของขวัญชิ้นก็จะเป็นอันนี้เลย ทุกคน เหนื่อยมาก เราเล่นค่ะ ไม่ได้หนักหรอกนะคะ เพราะว่าเฟย์เอาของไปหมดแล้วเนาะ ก็ของขวัญที่เฟย์แบบชอบมากเลยนะคะ จะเป็นเอ้ยของแถมนะคะ ของแถมที่เฟย์ชอบนะคะ จะเป็นอันนี้นะคะ จะเป็นหมอนที่นุ่มมากๆนะคะ ก็มีเขียนติดว่า oppo ด้วยนะ ก็แบบเอาไว้นอนกอดสบายๆก็ได้นะคะ ก็แบบอุ่นมากเลยนะคะ ก็คือแบบนุ่มอยู่เหมือนกันนะคะ นี่เฟย์ก็ชอบแต่ว่าเฟย์ยังไม่ได้แกะออกจากห่ออยู่นะ แล้วก็เดี๋ยวเฟย์จะดูกล่องใส่โทรศัพท์ให้นะคะ กล่องใส่โทรศัพท์ของน้องก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ที่เฟย์ได้มาเนาะจริงๆ เจ้าตัวโทรศัพท์ oppo a ห้าสาม นะคะ จะมีทั้งสีมิ้นท์กับสีดำนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบเราเลือกเองได้เลยนะคะ ส่วนวิธีเปิดอะเราเปิดแบบนี้ไม่ได้นะ ก็ต้องเลื่อนออกมาแบบนี้ค่ะ ชึบชึบชึบแบบนี้ แล้วก็เปิดออกได้เลยนะคะ ก็คือเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะคะ มีแค่สองสีเองนะ ไม่ได้มีหลายสีนะคะ มีสองสีเนาะ เฟย์จะเลือกเป็นสีมิ้นท์นะคะ เพราะว่าเฟย์ไม่ค่อยชอบสีดำเท่าไหร่นะ เพราะว่าสีมิ้นท์มันมีความสดใสกว่าไง อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ที่เขาแถมมาอย่างสำคัญกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน แต่ว่ามันไม่ได้อยู่ในถุงนี้นะคะ มันเป็นเอาออกมาแล้วนะคะ เอาออกมาใช้แล้วนะคะ ก็คืออุปกรณ์ที่เขาแถมมานะคะ ถ้าเกิดว่าพูดแล้วเพื่อนๆตกใจที่สุดก็คือ AirPods นั่นเองหูฟังไร้สายนะคะ ก็คือเขาแถมฟรีเลยทุกคนเขาแถมฟรีหูฟังไร้สายอะ่ะ เออ เห็นแล้วตกใจเลยใช่ไหมตอนแรกที่เฟยไปซื้อนะคะ เห็นแล้วตกใจเลย มาเดี๋ยวเฟยจะรีวิวให้ดูนะคะ ซึ่งเขานะคะก็จะแถมถุงสีเทาแบบนี้ให้นะคะ เพื่อเอาไว้ใส่สายชาร์จแบตอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าเฟยเอาไว้ใส่ AirPods เนาะเพราะว่ากลัวมันหายอ่ะมันก็แบบกล่องเล็กๆด้วยนะคะ นี่เดี๋ยวเฟยจะรีวิวให้ดูนะคะทุกคน เปิดออกมาแบบนี้ จริงๆทุกคนดูสิ ก็จะเป็นลักษณะกล่องแบบนี้เลยนะคะ ก็คืออันนี้เฟยเป็นคนติดสติกเกอร์เองนะ เพราะว่ามันขาวเกินไปมันดูไม่ค่อยลั่นลาเท่าไหร่นะ อ่ะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ นี่เลย ว้าวทุกคน นี่นะคะก็จะเป็นด้านในของน้องนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าน้องอ่ะไม่ค่อยสมบูรณ์ดีเท่าไหร่นะคะ อาจจะมีข้อเสียนิดนึงนะ ข้อเสียของน้องก็คือ คือส่วนใหญ่อะทุกคน เฟแบบเวลาเฟใช้หูฟังอะไรอันนึงอะคือมันจะชอบได้ยินแค่หนึ่งข้าง อีกข้างหนึ่งอะมันจะไม่ได้ยิน ซึ่งเจ้าตัวเนี้ยก็เป็นเหมือนกันนะคะ มันจะได้ยินแค่ข้างขวา แต่ว่าก็เป็นอะไรที่ดีเหมือนกันนะคะ ก็แบบพกพาง่ายสะดวกเนาะ ก็เหมือนแบบ iOS เลยนะ วิธีเชื่อมต่อก็คือกดไปที่การตั้งค่า แล้วก็กดไปที่บลูทูธนะคะ ก็จะเชื่อมต่อได้เลยเนาะ อุ้ยระวังหล่นนะ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนละกันนะคะ เดี๋ยวค่อยรีวิวกันต่อเนาะ ซึ่งเขานะคะจะแถมสายชาร์จแบตของ AirPods มาด้วยนะคะ นี่สายชาร์จแบตของ AirPods ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ แสนสั้นมากๆเลยนะคะ ไม่รู้จะสั้นไปไหน แล้วก็เจ้าตัว oppo เอ สามเจ็ด นะคะ เอ้ย เอ ห้าสาม นะคะ นั่นมันรุ่นเก่าทุกคน ก็คือเจ้าตัว oppo เอ ห้าสาม นะคะ เขาแถมสายชาร์จแบตมาให้เยอะมากทุกคน อันนี้นะคะจะเป็นสายชาร์จแบตของ รุ่นอื่นนะคะ ก็คือ oppo เอ ห้าสาม อ่ะ หัวมันจะไม่ได้เป็นขีดๆแบบนี้นะคะ แต่ว่าหัวมันจะเป็นแบบนี้ นี่ นี่คือสายชาร์จของ oppo เอ ห้าสาม นะคะ นี่ก็คือของรุ่นอื่นที่ oppo เอ ห้าสาม แถมมาให้นะคะ ของ oppo เอ ห้าสาม จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ หัวแบบนี้ แต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นรุ่นอื่นที่เขาแถมมาให้เองนะคะ ก็จะแบบใช้รุ่นอื่นในการชาร์จได้ด้วยนะคะ ก็คือดีมากๆเลยเนาะ อันนี้คือสายยาวมากเลยนะคะ ก็คือแบบ แบบยาวไปถึง กรุงเทพเลยนะคะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นไม่ใช่ขนาดนั้นนะคะ แล้วก็เขาก็แถมหัวมาด้วยนะคะ ก็สีแดงเหมือนกันเลยเนาะ ไม่รู้ว่าจะสีแดงทำไมอ่ะ แจ๊ดเกินอ่ะทุกคน แต่ว่าก็ถือว่าดีนะคะ เดี๋ยวเก็บ AirPods ใส่ในนี้ก่อนเนาะ AirPods คือมันแบบน่ารักมากนะคะ กลมๆดิกดี อ่ะ ก็เก็บเอาไว้นะคะ อุปกรณ์ที่เขาแถมมาอันที่สองนะคะ นั่นก็คือ power bank นั่นเองนะคะ ที่เฟยนับเป็นอันที่สองเพราะว่าสายชาร์จแบตเฟยไม่นับนะ นับแต่พวกของนะคะที่เขาแถมมาเนาะ พวก AirPods อะไรอย่างนี้นะคะ ก็นี้จะเป็น power bank นะคะ ซึ่งเฟยก็จะติดสติกเกอร์เองเหมือนเดิมนะ เพราะว่ามันดูเรียบเนียนเกินไปนะคะ นี่ก็คือ power bank ตัวเนี้ยทุกคนก็คือแบบเหมือนมันจะมีขีดทั้งหมดสี่ขีดนะคะ แล้วก็เราก็ใช้ได้ทั้งสี่ขีดเลยนะ ก็คือชาร์จได้เร็วมากๆเลยนะคะ แล้วก็ทั้งสี่ขีดอะเหมือนจะเป็นเท่าไหร่ขีดละขีดละประมาณยี่สิบหรือสามสิบนี่แหละนะคะ ถ้าเฟยดูออกนะคะ แต่ว่าถ้ายี่สิบมันก็ต้องห้าขีดสิใช่ไหม หรือว่าอาจจะเป็นสามสิบนะคะ ก็คือเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะ ก็คือหมดหนึ่งขีดก็คือแบบชาร์จได้ตั้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน ก็คือดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ชาร์จไวด้วยนะคะ ห้าพัน มิลลิแอมป์นั่นเองนะของ oppo a ห้าสาม นะคะ แล้วก็เขาก็แถมสายชาร์จมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ที่เขาแถมมานะคะ อันที่สามนะคะ นั่นก็คือลำโพงนั่นเองนะคะ ซึ่งสีลำโพงอ่ะโดนใจเฟยมากเลยนะ เดี๋ยวเฟยเอาให้มันอยู่ด้านในนู้นเลยนะคะ แป๊บหนึ่งนะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลำโพงนั่นเองนะคะ ซึ่งเฟยติดสติกเกอร์เองนะ ก็คือลำโพงอ่ะจะสีประมาณนี้เลยนะคะ จริงๆ คือเขาแบบมีให้เลือกหลายอย่างนะคะ ก็คือที่เฟยได้บลูทูธมานะคะ ก็คือพี่เขาอ่ะมีให้เลือกสองอย่างก็คือลำโพงอันยาวๆใหญ่ๆนะคะ กับบลูทูธนั่นเองนะ แต่ว่าเฟยเลือกบลูทูธเพราะว่าพี่เขาอะแถมลำโพงให้อยู่แล้วนะคะ เราไม่ต้องเอาลำโพงอีกก็ได้นะ เอาแค่อันเดียวก็พอนะคะ ก็คือเชื่อมต่อง่ายมากๆนะคะ ก็เชื่อมต่อเดียวกับ AirPods เลยนะคะ แล้วก็สีก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ สีชมพูโอรสโอรสเนาะ เหมาะกับสาวหวานแหววอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้เหมาะกับเฟย์เพราะเฟย์ไม่ใช่สาวหวานนะ แต่ว่าก็ชอบสีชมพูอยู่นะคะ ก็คือเฟย์คนบ้าสีชมพูมากเลยนะ ส่วน <laughs> ตรงนี้นะคะก็จะเป็นปุ่มของมันนะ นี่จะเป็นปุ่มเปิดนะคะ ก็คือเปิดเลยนะ เราจะต้องเชื่อมต่อก่อนนะคะ ถึงจะเปิดได้นะ ก็คือถ้าเราเชื่อมต่อแล้ว แล้วเราก็เปิดเพลงจากโทรศัพท์ของเรานะคะ ก็จะสามารถที่จะดังมาในนี้ได้นะคะ ก็คือให้คนอื่นได้ยินรอบๆหมดเลยนะ ก็คือแบบเป็นอะไรที่ดีเหมือนกันนะคะ ซึ่งอันเนี้ยแถมฟรีเลยนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ แถมฟรีค่ะย้ำ แล้วก็มีสายชาร์จแบตให้ด้วยนะคะ ก็คือถ้าสังเกตว่าเขาอะให้สายชาร์จแบตมาเยอะมากจนเฟยงงนะคะ ว่าอันไหนเป็นอันเป็นอันไหนนะคะ <laughs> เฟยคงต้องแปะชื่อติดไว้แล้วแหละนะคะ จะได้จำได้เนาะ อ่ะ ก็คืออะไรเยอะนักหนาไม่รู้ทุกคน มีทั้ง power bank มีทั้งลำโพง มีทั้ง AirPods โอ้โห ดีมากเลยนะคะ ซื้อแล้วคุ้มค่ะ oppo a ห้าสาม เนี่ย ของพวกนี้นะคะ แถมฟรีหมดเลยนะคะ ดีมาก ซึ่งเขาจะห่อให้เป็นกล่องแบบนี้นะคะ นี่ เป็นกล่องแบบนี้เลยนะคะ อุ้ยหนัก ก็คือในกล่องนี้นะคะ จะมีลำโพงนะคะ มี power bank นะ แล้วก็น่าจะมีเป็น อืม น่าจะเป็นพวกสายชาร์จแบตอะไรอย่างนี้แหละนะ ถ้าจะไม่ผิดนะคะ ก็คือของเยอะมากจำไม่ได้เลยทุกคน คือเขาแถมอะไรมาเยอะแยะนะคะ เฟงง ก็คือซื้อโทรศัพท์รุ่นอื่นเขาไม่เห็นแถมแบบนี้เลย ก็คือเพิ่งชอบโทรศัพท์รุ่นนี้มากเลยนะคะ ก็เลยแบบใช้โทรศัพท์รุ่นนี้แล้วกันนะ ก็คือดีมากๆเลยนะคะ ชอบมากๆเลยเนาะ ก็เป็นยังไงบ้างคะทุกคน ชอบวันนี้หรือเปล่านะคะ ที่เฟมารีวิวอุปกรณ์ที่เขาแถมให้นะคะ ก็คือเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะคะ เฟบอกเลยนะคะว่า กู๊ดเยี่ยมนะคะ ชอบมากๆเลยนะคะ ก็สามารถลองไปสอบถามพนักงานได้นะคะ แต่ว่าคือเฟยซื้อแล้วว่าเขามีของแถมให้เยอะมากเลยนะคะ ก็คือลืมไปนะคะว่ามีที่ตั้งโทรศัพท์ด้วยนะ ก็คือมีสองอันก็คือมีสีแดงนะคะ กับสีเขียวเนาะ ก็คือเฟยใช้เป็นสีแดงนะคะ มันจะได้ตัดกับเคสโทรศัพท์เฟยเนาะ ก็คือเป็นอะไรที่คิดว่าดีเหมือนกันนะคะ ก็อย่าลืมลองไปซื้อกันนะคะ สำหรับวันนี้เฟยอาจจะต้องลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้เฟยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะ รอเฟยด้วยนะ เฟยอาจจะอู้งานสักสองวันนะคะ เพราะว่าขี้เกียจทำ บ๊ายบาย